ตามผลงานของจูนนะคะ สั้นๆ นางฟ้ามายากล โทรเลย เบอร์ตามนี้เลยค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ
การโปรยน้ำมนต์ กลายเป็นพระธาตุนะครับร่วงลงมาแบบนี้เลย วันนี้พระดังทางเชียงใหม่ ครับ สุดยอดของซุปเปอร์ไอเดียนะครับ เป็นเรื่องของทางเชียงใหม่พระดังทางเชียงใหม่ครับพระโปรยน้ำมนต์นะครับ พุ่งกระเด็นกระดอนออกไปกลายเป็นพระธาตุนะครับพุ่งใส่ชาวบ้านนะครับชาวบ้านต้องเอาผ้ามารองรับกันโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ พระไทยสร้างชื่อครับพระไทยสร้างชื่อครับพรมน้ำมนต์บุบบุบบุบนะครับโอ้โหกลายเป็นพระธาตุปลิวว่อนเลยนะครับไปสร้างชื่อถึงเพื่อนบ้านเลยนะครับ ชายแดนพม่าเลยนะครับก็เป็นพระนะครับเกจิดังของเชียงใหม่นะครับระดับเจ้าอาวาสเลยนะครับ ไปแสดงอภินิหารที่นู่นนะครับสร้างความฮือฮานะครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับหลวงพ่อท่านนี้ชื่นชมจริงๆนะครับ ก็โปรยปรบนะครับพระธาตุปลิวว่อนเลยโอ้โห นะฮะทีนี้ก็มีสื่อเขาก็ไปถ่ายรูปได้นะครับสื่อต่างชาติก็ไปถ่ายรูปได้แชะเลยนะครับโอ้โหปรากฏว่าที่มือของท่านนะครับก็จะมีนี่นะครับพระธาตุนะครับ แอบซ่อนอยู่นะครับโอ้โหแชะติดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แอบซ่อนอยู่นะครับนี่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 เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะอ้าวนะฮะ ก็เรื่องก็แดงเลยนะครับก็ ทริคก็เป็นทริคง่ายๆของ พระอาจารย์นะครับท่านเก่งนะผมผมผมชอบนะท่านเก่งนะครับก็ท่านก็โปรยอย่างนี้นะครับ ในระหว่างก่อนโปรยนะครับท่านก็เหนียวกำเอาไว้แล้วนะครับมีพระธาตุก็กำไว้แล้วนะนี่นี่พระธาตุ นะครับพระธาตุนะนะครับ ท่านก็กำหยิบมาจากจีวรนะปุ๊บนะครับก็ถือเอาไว้ ครับก็โปรยก็ นะครับในระหว่างที่ศาสตร์นี้ก็ปล่อยพระธาตุไปด้วยเลยนะครับนะครับสวดไปส่วนมือนี้นะครับก็ล้วงแล้ว ล้วงแล้วครับในจีวรนะครับหยิบปั๊บก็สลับเปลี่ยนมือแค่นั้นเองนะครับพระธาตุฝั่งนี้ไปโปรยบ้างนะครับนะครับทริคนะครับที่ผมดูในคลิปก็มีแค่นี้เองนะครับทริคตื้นๆง่ายๆนะครับนะฮะก็สลับไปมาสลับไปมานะครับโอ้มันสุดยอดจริงๆนะครับ ใครจะเอาไปเล่นบ้างนะครับ <laughs> นะครับเทคนิคแบบนี้นะครับโอ้โหโปรยน้ำมนต์กลายเป็นพระธาตุนะครับ โปรยน้ำมนต์กลายเป็นพระธาตุนะครับโอ้โห มันสุดยอดนะครับ ก็เราไปดูรายละเอียดของเนื้อข่าวนะครับขอบคุณนะครับ คลิปของข่าวช่องสามด้วยนะครับ
ว่าสามารถทำให้น้ำมนต์ที่ประพรมลงมาเนี่ยกลายเป็นผลึกแก้วหลากสีที่เชื่อกันว่าเป็นพระธาตุนะคะ เคยมีรายการทีวีไปท้าพิสูจน์มาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจับภาพได้ค่ะ รวมทั้งเกิดกรณีความเห็นที่แตกต่างของคนในพื้นที่มาแล้วด้วย มีญาติโยมส่งชิ้นส่วนผลึกแก้วมาให้พิสูจน์ พบว่าเป็นกลุ่มแก้วซิลิคอนไดออกไซด์
น้ำมนต์แล้วออกมาเป็นผลึกพระธาตุหรือจริงๆแล้วอยู่ในมือแล้วกลับไปกลับมาเพื่อจะหยิบเอา ลูกแก้วเอามาโปรยอันนี้ก็เป็นสองมุมมอง
ก็ วันนี้ก็ฟิลิปก็กลับลาไปก่อนครับกลับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
เออเจริญพรนะโยมลิบ ระดับอาตมานี้ไม่จำเป็นต้องหนีบนะโยมเอ้ย อาตมาใช้กำเอาเลย กำแล้วก็โปรยกำแล้วก็โปรยแล้วก็ล้วงอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเองโยมลิบเอ้ยไอ้หนีบเนี่ยมันเด็กๆเจ้ย
ทริคก็เป็นทริคง่ายๆของ พระอาจารย์นะครับท่านเก่งนะผมผมผมชอบนะท่านเก่งนะครับ
ตามผลงานของจูนนะคะ สั้นๆนางฟ้ามายากล โทรเลยเบอร์ตามนี้เลยค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ
ผมเป็นพิธีกรได้เลย